อ่ะวันอาทิตย์นี้ก็ อีกหนึ่งคันนะครับ ก็ทำกัน เก็บทั้งวันเหมือนกันนะครับ ปัญหาเรื่องระบบรอบเดินเบา เรื่องระบบไฟ แล้วก็มาติดคอยแยกด้วยนะครับ ติดคอยแยกเป็นสายหัวเทียน เช็ค อย่างอื่น พวกสายพาน timing แล้วก็ รอบเดินเบา รอบเดินเบา อยู่ ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อ ติดตั้งแวคคัมให้สองตัวคันนี้เกียร์เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาใช้แวคคัมอยู่สองตัวนะครับ หมุนพวงมาลัย ไว้ชดเชยรอบนะครับขณะหมุนพวงมาลัยสุด จะชดเชยรอบขึ้นให้ ขณะเปิดแอร์ เปิดแอร์ก็จะมีแวคคัมนะครับจะมีแวคคัมอยู่สองตัวซ่อนใต้ลิ้นปีกผีเสื้อคันนี้ใช้แก๊สระบบดูด แก๊สล้วนนะครับน้ำมันไม่ได้ใช้นะครับวิธีการติดแวคคัม ต้องเอาอากาศ อากาศหรือเอาแก๊สเข้าไปกินด้วยนะครับ จะมาต่อภายนอกจะไม่ได้นะครับ รอบจะไม่ชดเชยให้นะครับขณะที่รถใช้แก๊สแต่ใช้น้ำมัน ต่อยังไงก็ต่อได้นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องกัน ขณะตอนเครื่องเย็นว่าจะวอร์มขึ้นให้ไหม เดี๋ยวสตาร์ทแก๊สนะครับรถคันนี้ใช้แก๊สล้วนนะน้ำมันไม่ได้ใช้นะครับ แก๊สล้วน รอบก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ดูเอานะครับ เราก็สตาร์ทติดง่ายอุณหภูมิอยู่ข้างล่างนะครับ เอ่อรอบเครื่องก็จะ warm ขึ้นให้ด้วยนะครับขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ ขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย เลย นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าความร้อนขึ้น อุณหภูมิของเอ่อความร้อนขึ้น ความร้อนขึ้นเดี๋ยวรอบเครื่องยนต์ก็จะหล่นลงมานะครับเดี๋ยวรอบเครื่องยนต์ก็จะหล่นมาเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวรอให้อุณหภูมิมันขึ้น รอบก็จะหล่นลงมานะครับ อันนี้รอบก็ขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ ตอนนี้กำลังวอร์มเครื่องให้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูเอ่อลิ้นปีกผีเสื้อที่ผมโมโมหรือดัดแปลงขึ้นมานะครับ วาล์วไขขี้ผึ้งตัวนี้เป็นตัวเปิดอากาศนะครับตอนขณะตอนเครื่องเย็นนะครับหรือน้ำร้อนหรือน้ำเย็นนะครับเปิดอากาศเพื่อให้อากาศ เพื่อให้อากาศ และเล็ดลอดเข้าไปได้นะครับ หลังจากนั้นถ้าน้ำ น้ำร้อนก็จะปิดวาล์วไขขี้ผึ้งตัวนี้นะครับ ปิดวาล์วไขขี้ผึ้ง น้ำเย็นก็จะเปิดนะครับ น้ำเย็นก็จะเปิด พูดง่ายๆว่าตามอุณหภูมิน้ำครับผม จะร้อนช้าหรือร้อนเย็นอยู่ที่ลูกค้าถอดวาล์วน้ำออกด้วย อยู่ที่ลูกค้าต่อพัดลมต่อตรงด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าต่อพัดลม ต่อตรงมันก็จะ วอร์มนานนะครับ กว่าน้ำจะร้อนนะครับ อยู่ที่ ลูกค้าต่อไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่ารอบมันจะหล่นลงมาไหม คุณดูนะครับ อุณหภูมิเริ่มขึ้นละ รอบก็จะหล่นลงมาละ ดูนะครับ ผมตั้งไว้ หนึ่งพัน นะครับ เตรียมดู เดี๋ยวรอบก็จะหล่น อุณหภูมิขึ้น รอบก็จะหล่นลงมานะครับ เดี๋ยวรออยู่อีกสักแป๊บนะครับ แล้วก็จะหล่นลงมานะครับ ขนาดตอนน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็น จะวอร์มขึ้นให้นะครับ น้ำเย็นจะวอร์มขึ้นให้ น้ำร้อนจะปิดให้นะครับ วาล์วไขขี้ผึ้งอย่างที่ผมบอกนะครับ คือตัวสปริงตัวนี้นะครับ สปริงที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีสปริงอยู่นะครับ เย็นจะเปิด น้ำร้อนจะปิดนะครับ ส่วนใหญ่จะเสียหมดนะครับ ส่วนใหญ่จะเสียจะไม่ได้แบบนี้ คุณต้องมาโมใหม่นะครับ อันเนี้ยผมโมแล้วสำเร็จแล้ว นะครับ ก็ ยากาวนะครับ เจาะรูนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ รับรองว่าไม่หลุดไม่หักไม่แตกนะครับ ใช้กันยนลูกลูกบวชนะครับ เพราะว่าแวคคัมใช้ทนใช้ทนใช้ถึกนะครับ เนี่ยผมโม ใช้ทองเหลือง โมขึ้นมาใหม่นะครับ จ้างเขาสกัดมาอีกนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องกันนะครับ รอบเครื่องก็จะได้ประมาณนี้แล้วครับ อุณหภูมิครึ่งของครึ่งนะครับ ก็ได้หล่นลงมาแล้ว เห็นไหม รอบเหลือหนึ่งหนึ่งพันละ รอบเหลือหนึ่งพันนะครับ เปิดแอร์ รอบชดเชยให้ละนะครับ ปิดแอร์ หมุนพวงมาลัยดูว่าชดเชยให้ไหม ชดเชยนะครับ หมุนพวงมาลัยเนี่ยชดเชย อันนี้เวลาหมุนพวงมาลัยสุดอะไรสุดไม่ต้องมาบงก็เบิ้ลเครื่องบุนบันบุนบันนะครับ ไม่ต้องมายกคันเร่งหนักๆกันละนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ ก็ช่วยได้เวลาหมุนพวงมาลัย เพราะว่า option แบบนี้ก็รถ standard เดิมๆมีทุกคันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเสียหมดแล้วแล้วแล้วลูกค้า ที่ไปซื้อรถมือสองมาจะไม่รู้ว่า option แบบนี้มันยังมีอยู่อีกใช่ไหมอย่างเงี้ยครับ นะครับ หมุนพวงมาลัยชดเชย เปิดแอร์ชดเชยนะครับ รอบก็จะได้ประมาณนี้จะไม่สูงไม่ต่ำนะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นพวกเอ่ออากาศรั่วต่างๆ นานา ก็ไปไล่กันดูนะครับ รอบเดินเบาตัดปัญหาไปได้เลยนะครับ พวกวาล์วยงวาล์วยันเป็นนู่นเป็นนี่นะครับ ก็รอบก็นิ่งๆได้ประมาณนี้เลยนะครับ ปิด เปิด นะครับ หมุนพวงมาลัย เราก็จะชดเชยขึ้นให้นะครับ เกียร์ธรรมดาใช้อยู่สองตัวนะครับ แบบว่าจบๆนะครับ จบๆเลยแบบนี้หมุนพวงมาลัยชดเชย เปิดแอร์ชดเชยนะครับ ตอนเช้าวอร์มเครื่องขึ้นให้นะครับ ขนาดตอนน้ำเย็นหรือคุณไปจอดตรงไหนก็ได้ ถ้าน้ำเย็นเมื่อไหร่ วาล์วไขไขพึ่งตัวนี้ก็จะวอร์มขึ้นให้นะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์นะครับผม รอบนิ่งๆกันไปนะครับ แก๊สล้วนนะคันนี้ คันนี้ใช้แก๊สล้วนก็นิ่งได้ขนาดนี้นะครับ ถ้ารถเครื่องยนต์ยังสมบูรณ์ดีอะไรดี รอบเครื่องก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
เลี้ยว ช่องเดียว เลี้ยว เลี้ยวขวาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาเข้าช่อง
อืม